ที่ได้รัก
จะเอาล้างจะเอาผลาญกูไปถึงไหนนะเว้ย
ออกแบบท่าทางการถอดหัวของกระสือในหนังแสงกระสือ 2 ครับว่า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจนะครับ เอามาพูดคุยกันแล้วก็เอามาดูพร้อมๆกันแล้วก็ reaction ไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะได้ถือว่าเป็นการเตรียมตัวก่อนที่หนังเรื่องนั้นจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แบบเป็นจริงเป็นจังนั่นเองนะครับ และวันนี้กับตัวอย่างหนังที่เราจะมา reaction กันนะครับ เป็นหนังภาค 2 ครับที่ภาคแรกประสบความสำเร็จมากๆ แล้วผมอยากจะใช้คำว่าประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อเลยครับ เพราะว่าตอนหนังภาค 1 เข้าฉายเนี่ย ไม่ได้มีทรงอะไรที่เรารู้จักอะไรมามากมายครับ คือเราได้ยินว่ามันจะมีหนังกระสือ ตอนไปดูกระทั่งนั่งอยู่ในโรงแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่กลับกลายเป็นว่าแสงกระสือภาคแรกทำงานออกมาได้ดีมากๆนะครับ ทั้งงานดีไซน์เรื่องกระสือไปจนถึงเรื่องราวที่เราได้ดูในท้องเรื่องครับ แสงกระสือภาค2เนี่ยเคยถูกวางโปรแกรมฉายเอาไว้เมื่อปี 2022 นะครับ แต่กลับถูกเลื่อนฉายครับ เหตุผลเพราะว่าตัวหนังเนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเยอะครับ ก็เลยต้องมีการยืดเวลาในการทำงานครับ ผู้กำกับแสงกระสือ 2 คราวนี้นะครับก็คือคุณดี้ปภังกรครับที่เคยผ่านผลงานงานโฆษณามา แล้วก็มีรางวัลการันตีมากมายครับ มีผลงานหนังสั้นที่สไตล์จัดชัดเจนครับ จนเข้าตาคุณวิศิษฏ์ศาสนเที่ยง ก็เลยมีการดึงกันมาร่วมงานในแสงกระสือภาคนี้ครับ โดยพื้นฐานนะครับตัวคุณดี้ผู้กำกับเองเนี่ยแกไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องกระสืออะไรเลยนะครับ การทำงานครั้งนี้ก็เลยยากในการตีความครับ แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความไม่เชื่อเนี่ยมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามแทนทุกคนที่เป็นคนดูครับ โดยเฉพาะคนดูที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระสือมันลอยๆอยู่มันฆ่าวัวฆ่าควายได้ยังไง มันจับเหยื่อได้ยังไง แล้วไอ้หัวกับไส้เนี่ยเอาจริงๆมันน่ากลัวแค่ไหน แล้วลึกๆไปกว่านั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วกระสือหัวกับไส้มันเป็นผีหรือว่ามันเป็นอย่างอื่นกันแน่ครับ การตีความทางด้านกายภาพของกระสือนะครับว่ามันเป็นอย่างอื่นไปได้ไหมเนี่ยทางผู้กำกับแล้วก็ทีมงานมีการศึกษาสิ่งมีชีวิตต่างๆ มากมายครับที่มีลักษณะใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นแมงกระพรุนไปจนถึงปลาหมึกครับและเป็นการศึกษาร่วมกับนักแสดงครับที่จะมารับบทเป็นกระสือในภาคนี้นั่นก็คือคุณนิ้งชัญญาครับเพื่อความสมเหตุสมผลกับเรื่องราวที่จะได้ดูมากยิ่งขึ้นครับเท่ากับว่ากว่าจะทำแสงกระสือ 2 ได้นะครับทั้งผู้กำกับทีมงานไปจนถึงนักแสดงเนี่ยมีการทำการบ้านเพื่อตกตะกอนไอเดียเรื่องกระสือคืออะไรมามากพอสมควรครับก่อนที่จะมีการเปิดกล้องถ่ายทำครับดังนั้นแสงกระสือ 2 คือผลของการตกตะกอนการทำการบ้านแล้วการ research ทั้งหมดครับที่รวบรวมจนกลายมาเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับกระสือภาคต่อในคราวนี้ ตัวอย่างแรกออกมาเรียบร้อยแล้วตัวอย่างแสงกระสือ 2 ออกมาเป็นอย่างไรเราไป reaction พร้อมๆกันครับ
ตายห่า
ตายห่า ตายห่าจริงๆครับมีคนตายอยู่ ผมว่าบรรยากาศใช้ได้เลย
สาวคือความรัก ที่เกิดจากลูก และดาริน ลูกมั่นใจใช่ไหมว่าสาวกินยาอยู่ตลอด
30 ปี หลังจากเหตุการณ์ภาคแรกโอ้
ครับไม่เคยขาดครับ แต่สิ่งที่แปลกคือว่า สาวสามารถควบคุมมันได้
เฮ้ย
ยาที่เราสกัดคงอ่อนเกินไปสำหรับสาวเวลานี้
เท่ากับว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่านางเอกเป็นกระสือ
ท่าน เป็นคนเดียว ที่ล่าสัตว์ตัวนี้มาให้ฉันได้
แต่พี่รู้ว่าสาวเป็นกระสือ พี่ไม่เคยนอนหลับสนิทเลยแม้แต่คืนเดียว
สาวเขาเป็นหนักขนาดนั้น คุณพ่อให้สาวกินยาระงับประสาทตลอด10 กว่าปีเหรอครับ
เอภูมิพัฒน์อีกแล้ว <laughs> สานต่อเรื่องราวจากแสงกระสือ
เธอเจ็บมากไหม เวลาที่เป็นกระสือเราขอลองทำอะไรหน่อยได้ไหม
ลองทำอะไร
เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะช่วยเธอได้ไหม
ลองทำอะไร ความประหลาดไม่อาจขวางกั้นความรัก
ถ้าสิ่งที่เราเป็น มันทำให้เธอต้องตายอะ เธอก็ยอมเหรอ?
เฮ้ยอย่างนี้แปลกใหม่
มันไม่ตายหรอก เราสัญญา
ขอทำจดเอาไว้ไม่ว่านานเท่าไร ขอซึมซาบเอาไว้ว่าเคยสุขล้นเท่าไร
คือไม่ต้องปิดความลับอะไรแล้วครับรู้กันไปเลย
และงดงามเพียงไหน ที่ได้รัก
จะเอาล้างจะเอาผลาญกูไปถึงไหนนะเว้ย ไอ้สัตว์นรกฮะ
อ๋อมันยังมีไอ้ กระหัง <laughs> มันยังมีกระหังอยู่ ส่งดีมากเลยครับ ทรงดีอย่างที่ว่าจริงๆครับเรามาเริ่มดูรายละเอียดในแสงกระสือ2กันดีกว่านะครับว่าตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาเขาให้เราเห็นอะไรบ้างครับ
ตายห่า
ในตัวอย่างเนี่ยเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์การตายปริศนาครับต้นเหตุเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องปูเพื่อที่จะบอกว่ากระสือเป็นต้นเหตุโดยเราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าหนังภาค2คราวนี้มีจุดเชื่อมต่อจากหนังภาคแรกก็คือตัวละครน้อยครับที่ปัจจุบันแสดงโดยคุณน้อยกฤษดาสุโกศลแคลปนะครับซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์กระสือบ้านโคกอีนวลเมื่อ30
สาวคือความรัก ที่เกิดจากลูก และดาริน
ปีที่แล้วพูดง่ายๆก็คือตัวละครพระเอกของหนังภาคแรกนั่นเองครับตัวละครน้อยเนี่ยมีคู่คนใหม่นะครับหลังจากสายจากไปนะครับแกได้แฟนชื่อว่าดารินแล้วก็มีลูกกับดารินครับแกตั้งชื่อลูกว่าสาว ซึ่งสาวเนี่ยได้รับเชื้อกระสือมาตั้งแต่กำเนิดในตัวอย่างเฉลยเรื่องนี้มาเลยครับซึ่งด้วยความที่สาวเนี่ยได้เชื้อกระสือมาตั้งแต่เกิดแล้วน้อยก็รู้เรื่องนี้เนี่ยก็เลยนำมาซึ่งอีกหนึ่งตัวละครสำคัญครับนั่นก็คือบาทหลวงออกัสตินครับตัวละครบาทหลวงออกัสตินเนี่ยเป็นตัวละครที่คอยเตือนน้อยแล้วก็ให้ยาที่ให้สาวต้องกินตลอดเวลาครับตามข้อมูลเนี่ยระบุว่าตัวยาที่น้อยกับบาทหลวงร่วมกันคิดขึ้นมาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากว่านกระสือครับสิ่งที่อยู่ในตัวกระสือสาวครั้งนี้นะครับแตกต่างจากกระสือสายภาคที่แล้วก็คือสาวสามารถควบคุมกระสือในร่างได้ในเบื้องต้นครับ
สาวคนแรก
แต่สิ่งที่แปลกคือว่า สาวสามารถควบคุมมันได้
จนกระทั่งตัวสาวเนี่ยเริ่มโตขึ้นโตขึ้นในตัวอย่างให้เราเห็นเลยครับว่าเชื้อกระสือที่สาวเคยควบคุมได้เนี่ยเธอเริ่มจะควบคุมมันไม่ได้ครับ
ยาที่เราสกัดคงอ่อนเกินไปสำหรับสาว
จนกระทั่งในตัวอย่างให้เราเห็นตัวละครที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากๆครับตัวละครพันตัวละครที่แสดงโดยคุณปีเตอร์นพชัยชัยนามนะครับปรากฏตัวมาแล้วก็เป็นข้อยืนยันจากตัวอย่างนะครับว่าตัวละครตัวนี้มาเพื่อฉากแอคชั่นต่อสู้ไล่ล่าซึ่งจะต้องเกิดขึ้นในแสงกระสือภาค2นี้อย่างแน่นอนครับ
ที่ล่าสัตว์ตัวนี้มาให้ฉันได้
แต่พี่อยู่
มีฉากที่เราเห็นการตายของสิ่งมีชีวิตนะครับทำให้น้อยคนเป็นพ่อเนี่ยรู้สึกว่าเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาครับเราได้เห็นฉากการกลายร่างเป็นกระสือที่ผู้กำกับตีความทางด้านร่างกายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไอ้ที่เราเห็นคุณนิ้งชัญญาแสดงในตัวอย่างเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นครับของการบ้านที่ตัวนักแสดงร่วมกับทีมงานสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะออกแบบท่าทางการถอดหัวของกระสือในหนังแสงกระสือ2ครับว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วการถอดหัวฉากถอดหัวที่จะเกิดขึ้นมันจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
เธอเจ็บมากไหม
อีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าเป็นตัวละครหลักของแสงกระสือ2นะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าคลาวหรือว่าคลาวแสดงโดยคุณเจเจครับตัวละครตัวนี้จะมาในภาคของโรแมนต์ครับภาคของความรักที่เป็นตัวละครซึ่งมาพร้อมกับเงื่อนไขอาการเป็นโรคแบบเป็นคนเผือกอย่างนั้นแหละครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วรับได้นะครับแต่ว่าเป็นในยุคที่เกิดเรื่องในแสงกระสือภาค2ซึ่งเป็นหนังย้อนยุคเนี่ยเป็นสมัยนั้นเกิดมาเป็นคนเผือกเนี่ยโอ้โหโดนบูลลี่โดนกีดกันจากสังคมไม่น้อยนะครับแล้วนั่นแหละครับทำให้ตัวละครทั้งสองตัวละครสาวกับคลาวเนี่ยสนิทสนมกันตั้งแต่เป็นเด็กครับแล้วก็เกิดมาเป็นความรักในวัยหนุ่มสาวครับ
เวลาที่เป็นกระสือเราขอลองทำอะไรหน่อยได้ไหม
สิ่งที่คลาวทดลองในตัวอย่างเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าแกพยายามจะช่วยสาวครับแต่มันส่งผลร้ายกับตัวเองครับมีอยู่ฉากหนึ่งครับจังหวะนี้เป็นฉากในการเตรียมตัวการโต้ตอบอะไรบางอย่างจากน้อยครับคนที่มีปมชีวิตมาตั้งแต่หนังภาคที่แล้วแล้วก็เป็นปมที่สลับซับซ้อนมากสภาพศพในฉากนี้เนี่ยโดน
ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะช่วยเธอได้ไหม
เล็บที่คอแน่นอนครับไม่ใช่กระสือไอ้กระหังแน่ๆครับในตัวอย่างมีให้เราเห็นเลยครับว่ามีวินาทีที่กระหังกับกระสือต้องปะทะกันแบบ versus battle อย่างนั้นนะ
ขอทำโทษเขาไว้
เพลงที่ปรากฏในตัวอย่างแสงกระสือ2นะครับคือเพลงที่มีชื่อว่าห้วงรัก เพลงนี้ถูกทำมาก่อนแล้วนะครับโดยตัวผู้กำกับเนี่ยคุยกับคุณน้อยว่าสนใจอยากจะทำเพลงประกอบไหมคุณน้อยเองซึ่งเป็นศิลปินอยู่แล้วเนี่ยก็เอาเพลงที่อยู่ในสต็อกจำนวนหนึ่งมาให้ฟังครับและปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือเพลงนี้แหละครับห้วงรักเพลงที่ผู้กำกับชอบมากๆก็เลยมีการหยิบนำมาใช้ในเรื่องแสงกระสือภาคที่2ครับ
เคยสุขล้นเท่าไร และงดงามเพียงไหน
ตัวอย่างแค่นี้ผมว่าเพียงพอเหลือเฟือเลยครับที่ทำให้เราตั้งตารอคอยหนังเรื่องแสงกระสือ2แบบใจจดใจจ่อต่างจากภาคแรกลิบลับครับในมุมคนดูเนี่ยตื่นเต้นอยากดูนะแต่ในมุมหนังผมว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะภาคแรกเราเข้าไปด้วยไม่มีความคาดหวังอะไรเลยในขณะที่หนังแสงกระสือ2สร้างความคาดหวังมหาศาลตัวอย่างสร้างความคาดหวังขึ้นไปอีกระดับหนึ่งดังนั้นแสงกระสือ2จ๋าน้องสาวจ๋าแบกรับความคาดหวังให้ดีนะเพราะผมหวังว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาสมบูรณ์แบบกว่าหนังภาคแรกอีกซึ่งมันยากนะแต่ก็เป็นไปได้จากตัวอย่างที่เราเห็นครับและนี่คือ Trailer Reaction กับแสงกระสือ 2 โดยผมจีน Viewfinder นะครับจาก YouTube Channel Major Group นะครับดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Major Group เอาไว้นะครับรับรองเนื้อหาเด็ดๆเพื่อคอหนังแบบนี้จัดมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ดูได้ชมกันแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคราวหน้ากลับมา Reaction กันใหม่ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้สัตว์นรกฮะ